ส่งเสียงดังค่ะเด็กเล็กแล้วก็คนชราเนี่ยไม่สามารถนอนได้ก็ส่งผลให้เขาน้ำท่วมปอดนะคะหัวใจเต้นแรงเพราะว่าสั่งสมมาว่าไม่สามารถนอนได้เลยแม้บางวันก็มีกลางวันด้วยนะคะเราเคยโทรหาท่านเจ้าหน้าที่ตำรวจมาซึ่งไม่มาจนเราบอกว่าคุณต้องมาวันนี้เพราะมันเรื่อง โยน ยางล้อมาทำร้ายร่างกายละหนักขึ้นเรื่อยๆจากส่งเสียงดังมาเริ่มทำร้ายร่างกายแบบเรารอเกือบชั่วโมงสายตรวจของสน.รัตนาธิเบศร์มาก็แค่ไล่ไปหายไป 2-3 วันเขาก็ย้ายมูฟไปมั่วสุมกันอยู่ที่ชายคลองจนคนที่อยู่แถบชายคลองไม่ไหวแจ้งตำรวจอีกก็กลับมาอยู่จุดเดิมแก๊งเนี้ย30 ปีเป็นรุ่นต่อรุ่นพอโตขึ้นก็หายไปเพราะไม่ใช่วัยรุ่นแล้วแต่รุ่นเนี้ยเป็นรุ่นที่ทำเราเดือดร้อนที่สุดเพราะว่าเป็นรุ่นที่มีอาวุธ
คือชาวบ้านแถวนี้เขาบอกว่าเอือมระอากับพฤติกรรมของแก๊งนี้มากๆ อีกคนนึงบอกเลยค่ะว่าพฤติกรรมของแก๊งนี้ก็คือเกเรพกอาวุธ คนดีๆต้องมาอดทน ไม่มีใครกล้าจะไปยุ่งด้วย ผู้สูงอายุถูกก่อกวนทุกคืนจนต้องเข้าโรงพยาบาล แจ้งความไปก็เท่านั้น เจ้าหน้าที่ไม่มาดูไม่จริงจังไม่เหลียวแล ชาวบ้านต้องทนอยู่แบบนี้ ทนอยู่กับความไม่ปลอดภัยทุกคืน อยากให้วัยรุ่นกลุ่มนี้หมดไปสักที โดยอยากจะให้ตำรวจเอาแบบอย่างต่างประเทศ คือจับกุมแล้วก็ลงโทษให้หนัก
ไม่มีใครเยาวชนพวกนี้มันไม่ใช่มันเด็กเกเรแล้วพกมีดตะปงตุ้งตะปาต้าทุกคนน่ะคนดีๆเขาก็ไม่กล้าไปยุ่งกับมันต้องอดทนแล้วคนแก่ๆงั้นนะอยู่บ้านนี่คนแก่บ้านนี้ก็เข้าโรงพยาบาลไปแล้ว
เพราะว่ามาทุกคืน
มาทุกคืนแวนเป็นที่รองรถมันเลยอ่ะนี่เอาแบบต่างประเทศอ่ะยิงเป้าไม่เลยจับได้ใช่ป่ะเอาให้กฎหมายมันแข็งๆหน่อย
ต่อมาค่ะมีวัยรุ่นในแก๊งนี้2คนไปมอบตัวกับตำรวจสภ.รัตนาธิเบศร์มีปิงอายุ 14 ปี ปิงไปพร้อมกับยาย โดยปิงบอกว่าที่มีการทำร้ายร่างกายโอ ก็เพราะว่ามีคนไปฟ้องตีที่เป็นหัวหน้าแก๊ง บอกว่ามีเด็กเมืองทองไปเหยียบหน้าเพื่อนของตี ตีก็เลยให้พวกตนขี่มอเตอร์ไซค์ไปรับโอมาพูดคุยกัน นัดกันที่ตลาดซอยทานหลังจากนั้นตีก็ถามโอบอกว่าไปกระทืบเพื่อนใช่ไหม แต่ว่าโอปฏิเสธ ตีก็ถามต่อว่าแล้วใครเป็นคนไปเหยียบหน้าเพื่อน โอมีพิรุธคล้ายกับพยักหน้า ทีนี้ค่ะ ตีก็เลยสั่งให้โอนอนกับพื้น แล้วก็ถูกรุมกระทืบ คือทางปิงบอกว่าตัวเอง คือ ทางปิงบอกก็คือตีมาชวน ทาง ปิงยังบอกด้วยนะคะ บอกว่าจริงๆแล้วรู้จักกับตีแค่1เดือน หลังเกิดเหตุไม่เคยเห็นหน้าตีอีกเลยในตีผู้ชวนตนให้หนีไปด้วยกัน แต่ว่าตนปฏิเสธ ก็เลยให้ยายพามาพบเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เพราะผมติดต่อคนเดียวจะติดต่อคนชื่อว่านกับแทน
อืม
สองคน เพราะว่าส่วนใหญ่คนชื่อว่านกับแทนจะอยู่กับคนชื่อตี
อืม
แต่ว่าช่วงนี้เขาไม่ได้อยู่เพราะว่าคนชื่อตีเขาหนีไปไหนก็ไม่รู้เขาไม่ได้บอกผม
อืมส่วนตัวแล้วเรารู้จักกับตีอะไรไหม
รู้จักผม
รู้จักตีคนเดียว
ใช่ครับเพราะว่าผมเพิ่งรู้จักกับเขาเดือนกว่าๆพี่
อืม
เพราะว่าเพื่อนผมมาหาเขารู้จักแล้วก็ มีรุ่นพี่เขาก็แนะนำอีกคนคือเป็นเพื่อนของวาดนะครับ
แล้วเราได้กระทืบเขาไหม
ได้ครับ
เหรอ
ครับ
ส่วนคุณยายของเด็กชายปิงเนี่ยบอกว่ายายก็เพิ่งทราบนะคะว่าหลานเนี่ยไปนอนค้างที่บ้านของคนชื่อตีในหมู่บ้านทรายทองยายบอกให้รีบกลับมาเพราะว่ารู้พฤติกรรมตีไม่อยากให้หลานไปยุ่งนะคะเคยบอกให้เลิกคบหลายครั้งแล้วและยายบอกว่าปกติเนี่ยหลานเป็นคนชอบตกปลาเล่นมือถือแต่พอเวลาอยู่กับเพื่อนที่เป็นนักเลงแล้วจะชอบโชว์ว่าตัวเองเก่งหลังจากนี้บอกว่าอยากจะให้เลิกคบกับเพื่อนกลุ่มนี้ค่ะและยายบอกจะดูแลให้ดีกว่านี้ ส่วนวัยรุ่นอีกรายคือเด็กชายเพชรอายุ 14 ปีมาพร้อมกับแฟนสาวนะคะก็บอกว่ามีปัญหากับเด็กชายโอเรื่องแฟนซึ่งปัจจุบันเป็นแฟนของเขาเนี่ยแหละก่อนหน้านี้เคยคบกับโอแล้วเลิกกันแล้ว1 เดือนวันเกิดเหตุโอเป็นคนโทรมานัดเคลียร์ใจแล้วก็มีปิงเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มารับนายตีเนี่ยเอาผ้าคลุมหัวเพื่อไม่ให้รู้ว่าจุดที่นัดคุยกันเนี่ยอยู่ตรงไหนพอมาถึงตรงจุดเกิดเหตุทั้งตัวเขาเองแล้วก็โอถูกคนตัวเล็กๆมาต่อยหน้าถูกรุมกระทืบ1 รอบแล้วก็จะให้ตัวเขากับโอเนี่ยต่อยกันตัวตัวให้เขากับโอไปปรับความเข้าใจกันพอปรับความเข้าใจกันได้ปุ๊บไม่ว่าในตีเนี่ยไม่รู้หัวร้อนอะไรก็สั่งให้คนเนี่ยไปรุมกระทืบโออีกซึ่งเขาไม่ได้ไปร่วมด้วยนะคะแล้วก็ยืนยันบอกไม่รู้จักคนชื่อตีรู้จักแต่โอที่หมางใจกันเรื่องผู้หญิงเท่านั้นค่ะลองฟังเสียงเพชรดูค่ะ
นั่งขายของอยู่พอเสร็จแล้วโอกับปิงเขามารับผมข้างๆเซเว่นเขาบอกผมว่าไปคุยด้วยกันหน่อยสักพักหนึ่งก็คนที่ชื่อตีก็เอาเสื้อกันหนาวมาคลุมหน้าผมเพื่อให้จำทางกลับไม่ได้ลงรถมาเปิดหน้าพี่ตีก็สั่งให้ผมนั่งลงกับพื้นส่วนผมก็ยืนขึ้นก็โดนคนตัวเตี้ยๆต่อยหน้าพอผมลงไปก็โดนลุมกระทืบโอเขาก็โดนลุมกระทืบด้วยแล้วก็มีคนตัวเตี้ยๆเขาถือไม้มาฟาดตรงแขนโอสั่งให้ผมกับโอต่อยกันตีก็สั่งให้พวกผมผลัดกันตบหน้าบอกให้พวกผมไปคุยกันสองคนพอคุยกันเสร็จแล้วก็พาผมมาส่งที่เมืองทอง
ตอนนั้นเราจำได้ไหมว่าผู้ก่อเหตุทั้งหมดมีกี่คน
6 คนเกือบ7 คนกว่าครับ
นี่เราเคยมีเรื่องมีราว
ไม่เคยครับคือผมรู้จักแค่คนชื่อโอได้อาทิตย์หนึ่งครับของคนชื่อตีคือผมไม่รู้จักเลยครับ